สวัสดีครับทุกคนมาถึงคลิปสุดท้ายในสัปดาห์สุดท้ายของปี 2023 กันแล้วนะครับ ปีนี้นะครับผมคิดว่าเป็นปีที่มหัศจรรย์มากเลยนะครับ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยช่างยอดเยี่ยมสวยงามเหลือเกินครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับสิ่งนี้ที่เรากำลังทำกันอยู่ก็คือการกลับมาพูดคุยกันทั้งในเพจ IG X Thread YouTube ก็ทุกช่องทางนะครับที่เราติดต่อสื่อสารหากันได้ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับปีที่สนุกสนานตาตึงใจแบบปีนี้นะครับ ผมเล่าอย่างนี้ดีกว่าครับ เราเริ่มทุกอย่างเลยนะครับ จากการอัปโหลดเพลงไกลไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่มีความละเอียด 96K สาเหตุที่เราทำการอัปโหลดเพลงนี้ขึ้นมานะครับ จะเรียกว่า โดยบังเอิญก็ได้มั้งครับ หลายคนนะครับที่ติดตามผลงานของผมนะครับทวน day-tripper หรือว่า tuanthailand นะครับ ก็จะพบว่าตอนนี้เราทำ collaboration เพลงกับศิลปินต่างๆ มากมายนะครับ ช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ เป็นช่วงที่ตั้งใจที่จะใช้เวลาพลังทุกอย่างนะครับ เพื่อทำโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่ง ซึ่งอยู่ดีๆนะครับ โปรเจกต์นั้นก็ <laughs> เรียกได้ว่าหยุดชะงักไปนะครับ ผมเองแล้วก็วงเนี่ยเราตั้งตัวกันไม่ถูกเลยครับ เราก็แยกย้ายกันพักใจนะฮะ เพราะว่าเราก็เคลียร์คิวของปีเนี้ยทั้งปีไว้เพื่อโปรเจกต์นี้เลยพอส่วนผมเองเนี่ยเซ็งจัดถึงขนาดที่ว่าไม่ทำอะไรเลยครับประมาณ 2 อาทิตย์ พอเข้าที่ที่2เนี่ยผมก็ทำความสะอาดบ้านครับ เพราะว่าตอนแรกเราเตรียมจะไปทัวร์กันในหลายประเทศมากๆเลย พอมันสะดุดลงไปเนี่ยอุปกรณ์และเกียรติการต่างๆเต็มบ้านไปหมดเลยครับทำงานกันโดยที่ไม่เคยทำความสะอาดบ้านเลยนะครับ จ้างแม่บ้านมาทีหนึ่งโอ้โหปวดหัวมากแม่บ้าน นะฮะแล้วผมก็เจอกับสิ่งนี้ครับ ว้า ภาพที่คุ้นเคยของทุกคนในขณะนี้นะครับ เหลือเชื่อไหมฮะ ร่วงลงมา วับวับวับ จาก ชั้นเหล็กนะครับ ซึ่งผมใช้เก็บ master แล้วก็อุปกรณ์ดนตรี รุ่นนี้ร่วงลงมาครับ ผมก็นึกถึงช่วงที่เราเคยมีวง day-tripper เนาะที่ เราดูแลควบคุมมันได้เอง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องคิวเรื่องความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน หรือว่าเรื่องของการออกผลงานเพลงอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะ เราน่าจะ ทำอะไรเพื่อเพื่อนๆแฟนเพลงนะครับ ที่บางครั้งก็ทักถามเข้ามาในเพจนะครับ ผมก็ไม่เคยตอบ แต่ผมอ่านนะ ผมก็ไม่เคยตอบอะไร ก็ผมเลยคิดว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นใช้เวลาในช่วงนี้ เคลียร์นะครับคำตอบต่างๆ มากมายนะครับ แล้วก็ทำ remaster เพลงนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าทำเพลงไกลออกไปนะครับ โดยที่มีรูปนี้ครับ ทำเป็น lyric video นะครับเหลือเชื่อครับ หลังจากที่อัปโหลด เพลงไกลไปปรากฏว่า โอ้ ทุกอย่างถาโถมเข้ามานะครับ ในช่วงแค่ครึ่งปีหลังเท่านั้นเองนะครับ เรามีทั้งคอนเสิร์ตนะครับที่เข้าไปร่วมร้องกับศิลปินเก่งๆที่เราชื่นชมชื่นชอบนะครับ เรามีคอนเสิร์ตต่อจากนั้นนะครับนี่ครับอุปกรณ์ต่างๆที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ <laughs> ซื้อเตรียมไว้สำหรับคอนเสิร์ตปีหน้านะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าเมื่อไหร่ยังไงนะครับ รวมถึงการเข้าไปเป็นเพลงประกอบหนังนะครับเรื่อง 14 ครั้งนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนส่งต่อกันนะครับจนกระทั่งณวันนี้นะครับเมื่อเช้านะครับที่ผมเพิ่งโพสต์ไปโอ้โหตกใจมากนะครับเมื่อเช้านี้นะครับการเข้าถึงหัวจิตหัวใจของพวกเรานะครับที่สื่อถึงกันผ่านทางเพจ tuanthailand นะครับแล้วก็แชร์ไปในเพจอื่นนะครับมีการเข้าถึงจำนวนทั้งสิ้นนะครับ <laughs> 1,200,000 บวกนะครับโอ้โหตกใจมากนะครับใน YouTube นะครับต่อยอดชมก็อยู่ที่หลักแสนแล้วนะครับก็คิดว่าปีหน้าครับเปิดมาอีกสักพักหนึ่งนะครับน่าจะทะลุล้าน แล้วนะครับ <laughs> ซึ่งทั้งเพจและ YouTube นะครับไม่มีการบูสต์ไม่มีการดันอะไรทั้งสิ้นนะครับคือทุกอย่างเป็นออร์แกนิกเป็นธรรมชาติเป็นการพูดคุยกันระหว่างเราล้วนๆรวมถึงพิเศษสุดนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับเรามีโอกาสได้เข้าไปร่วมในงานวาระสำคัญของชีวิตของหนุ่มสาวคู่หนึ่งครับซึ่ง ผูกพันกับเรามาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กชายนะครับปีหน้านะครับ2024เรามาติดตามกันครับว่าผมและเพื่อนๆจะนำพาเอาสิ่งต่างๆมากมายของ day-tripper ทั้งที่สร้างขึ้นใหม่นะครับแล้วก็ทั้งที่สร้างจากสิ่งเดิมแล้วก็จากสิ่งเดิมล้วนๆนะครับจะมีอะไรออกมาบ้างสำหรับคนที่ยังไม่ได้อ่านนะครับผมแนะนำให้เข้าไปอ่านคอนเทนต์นี้ครับ รถเมล์แดงครับเรียกน้ำตา ได้จากผมไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วเจอกันใหม่นะครับปีหน้ารับรองว่าสนุกพร้อมทั้งอุปกรณ์ พลังกายพลังใจและ เพลงรวมถึงคอนเสิร์ตด้วยนะครับเจอกันครับขอบคุณมากๆเลยครับจาก tuanthailand หรือทวน day-tripper สวัสดีครับ